ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งนะครับจะเจอผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาให้กำลังใจมาสนับสนุนนะฮะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะแต่ในวันเดียวกันนี้คุณหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นอีกด้วยขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับอย่าใจร้อนนะฮะคุณหนึ่งครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาทำให้เหนื่อยใจหงุดหงิดใจเบื่อหน่ายและจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยใจบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องขอให้คุณสองระมัดระวังนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยของกำนันก็ได้นะครับหรือของที่อยากได้ก็อาจจะได้ซื้อในวันนี้นะครับหรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้นะครับและผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นสบายอกสบายใจสนับสนุนเรื่องต่างๆดีมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยแต่ว่าในวันนี้นะครับคุณอาจจะมีในเรื่องของความคิดในใจความกังวลถ้าคุณปล่อยวางได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้นะครับคุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับขอให้คุณสี่ระมัดระวังด้วยนะครับรวมไปถึงผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณสี่ได้หงุดหงิดเบื่อหน่ายอารมณ์ไม่นิ่งเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยนิ้วนางจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่คุณห้ารับผิดชอบนั้นจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะปล่อยผ่านไปได้ด้วยดีและมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยของกำนันหรือของที่อยากได้ก็อาจจะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ได้นะครับถ้าคุณปล่อยวางในเรื่องที่กังวลใจได้หรือปล่อยวางในเรื่องที่คิดอยู่ในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณห้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบจะมีอุปสรรคขอให้ตั้งรับดีๆนะครับและคนรักของคุณหกจะนำปัญหามาให้มากวนใจหรือทำให้ไม่สบายใจนั่นเองหากโสดความเหงาจะเข้ามาทำร้ายนะครับรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยนะครับขอให้คุณหกตั้งรับและระมัดระวังครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะเข้ามาทำให้คุณเจ็ดนั้นมีเสียงหัวเราะเข้ามาสนับสนุนมีเรื่องพูดคุยนะครับและบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยรวมไปถึงการงานธุรกิจการค้างานต่างๆที่คุณเจ็ดรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาคุณเจ็ดก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีและคนรักก็จะเข้ามาให้กำลังใจไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคนโสดก็จะสบายใจดีมากในวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดีสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะมีปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณแปดนั้นไม่สบายใจหงุดหงิดเหนื่อยใจอารมณ์ไม่นิ่งและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบอยู่นั้นจะมีปัญหามีอุปสรรคให้แก้ไขรวมถึงคนรักจะเข้ามากวนใจสร้างปัญหาได้หากโสดจะมีความเหงาเข้ามาทำร้ายขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับคุณแปดเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเก้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องมาให้กำลังใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมขนมทำให้วันนี้มีความสุขดีเหนื่อยสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเก้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นไม่สบายใจเหนื่อยใจเบื่อหน่ายอารมณ์ไม่นิ่งเหนื่อยมากในวันนี้นะครับและบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจึงจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ